มันเป็นแก่นที่ pure ที่สุดจริงๆมันอยู่ที่นี่เลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆเดียก็ผ่านมาหลายที่เหมือนกันเนาะผ่านมาหลายที่แต่แบบมันไม่สุดแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ pure แต่พอแบบมาเจอครูพลอยคือแบบทุกอย่างมันเป็นสัจธรรมที่ คือครูพลอยตอบคำถามที่มันมีอยู่แล้วในตัวเราอ่ะมันมีคำตอบอยู่แล้วในตัวเราแต่ว่า เราได้รับการ confirm ที่มันใช่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้รับพลังงานได้รับไวเบชั่นที่มันแบบ มันสุดมากแล้วครูพลอยคือแบบ ชัวร์แล้วฟันธงให้ทุกข้อทุกข้อแล้วคือมันเป็นสิ่งที่แบบข้างในเราอ่ะมันบอกอยู่แล้วว่าใช่เพราะว่าเราต้องเริ่มที่แก่นเราไม่ใช่เริ่มที่เปลือกแต่ถ้าเราอยากจะไปหาที่เปลือกอ่ะทุกคนไปจ่ายก็ได้ถ้าไม่อิ่มเต็มแล้วค่อยกลับมาก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนอยากเริ่มที่แก่นจริงๆอ่ะทุกคนต้องมาเริ่มที่ครูพลอย คือ จริงๆอันนี้คือเด็กก็ฟันธงให้เหมือนกันว่าเด็กก็ผ่านมาหมดแล้วเหมือนกัน ถ้าเริ่มที่แก่นต้องมาที่นี่มันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นเรื่องไกลตัวเลยนะแต่มันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วแล้วแบบข้างในเราก็บอกว่าใช่อันนี้ใช่ใช่ใช่มันก็เลยทำให้แบบทุกอย่างมันส่งพลังกันดีมากๆแล้วก็ได้เห็นความมหัศจรรย์ซึ่งจริงๆก็เป็นความมหัศจรรย์ในชีวิตของทุกคนอยู่แล้วที่ทุกคนสามารถพบเจอได้แค่ลืมตามาเปิดใจเปิดตามามองอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเห็นมันได้บนท้องถนนบนสวรรค์บนดินนี้เลยแต่ว่าพอเราได้มาอยู่ด้วยกันเรายิ่งเรามองสิ่งเดียวกันเราเห็นภาพเดียวกันแล้วเราก็ขยายสิ่งที่เราต้องการไปพร้อมกันมันสนุกมากมันฟินมากเต็มมาหมดแล้วมันล้นออกมาแล้วพอได้เรียนได้ลิ้มรสสัจธรรมที่แท้จริงแล้วมันมีบางเรื่องที่มันเป็นแก่นอยู่แล้วแต่เราก็มีเปลือกมาหุ้มอ่ะ มันก็ถูกกระเทาะไปเรื่อยๆกระเทาะกระเทาะไปเรื่อยๆมันฟินมากเลยอ่ะอยากจะขอบคุณครูพลอยอ่ะที่เขาทำอะไรแบบนี้แล้วก็ขยายให้พวกเราได้รู้ด้วยอ่ะเพราะว่าไม่งั้นถ้า ครูพลอยเก็บไว้คนเดียวเนาะมันก็ พวกเราไม่มีทูตสวรรค์ในวันนี้จริงๆนะพวกเราคือตอนนี้คือเบิกบานมากแล้วก็เบ่งบานแล้วเพิ่มจำนวนขยายกันเป็นทูตสวรรค์ที่แบบ คุยกันแต่เรื่องดีๆคุยกันแต่ของดีประทับใจตั้งแต่แบบโรงแรมที่ครูพลอยเลือกเลยคือเมนเดลินทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเมนเดลินมันเป็นโรงแรมแบบระดับ5ดาว6ดาวที่ top อะ top สุดแล้วอะ ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนถึงจะได้เรียนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะปกติเราต้องแบบจ่ายเงินซื้อเองเพื่อมาพักอะแต่อันนี้คือแบบเราเรียนด้วยแล้วเราเรียนหลายวันมากแล้วแบบมันคุ้มมากที่เราจะแบบเอาตัวเองมารับพลังงานอะไรแบบนี้เดินมาถึงลงรถเสร็จคือก้าวเข้ามาในโรงแรมก็เสพไวเบชั่นรัวๆแล้วคือไวเบชั่นแบบนี้มันหาไม่ได้ ในพื้นที่อื่นๆอะเราต้องเอาตัวมาเสพเองแล้วเราก็มารับพลังแบบนี้เองเราก็ได้มาแบบดื่มด่ำบรรยากาศดีๆได้มาดูท้องฟ้าดูแม่น้ำเห็นตึกบอกรักเราเห็นซอสบอกรักเรามัน ยังไม่ทันเรียนเลยนะคะอันเนี้ยคือมันไวฟ์มันเต็มอิ่มมากๆมันอิ่มเต็มมากๆเลยมันมีความสุขแล้วทุกคนคุยกันแต่ของดีอ่ะขยายกันแต่ของดีอ่ะมันไม่รู้จะมีพื้นที่ไหนเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็ตามหาพื้นที่แบบนี้มานานเนาะเพราะว่าเราก็เป็นคนที่คิดแต่สิ่งดีๆแล้วเราก็ มีแต่ ขยายแต่ของดีมีแต่ความปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นสิ่งที่แบบมันทำให้เราไว้มาเจอกันจริงๆมาเจอครูพลอยมาเจอ พี่ๆที่น่ารักทุกคนนะคะเงินก็ซื้อไม่ได้อะไรแบบนี้จริงๆเสพอาหารตาอาหารใจอาหาร เสพจิตวิญญาณที่มันแบบมันอิ่มเต็มมากแล้วมันลึกมากเวลานี้คือตี 3กว่าทุกคนก็ยังมีพลังแล้วยังอยากจะเรียนต่ออีกอ่ะคือ มันไม่มีคอร์สไหนแล้วที่จะมาเรียนทะลุวันข้ามวัน2วัน3วันอะไรขนาดนี้เนาะคือจะบอกว่า มันสุดมากจริงๆคือขอบคุณมันก็ไม่พอคือมันเหลือเฟือมากสำหรับสิ่งที่ครูพลอยทำ ครูพลอยทำเพื่อตัวเองแล้วก็เพิ่มพูนให้พวกเราขนาดนี้เนาะได้แบบเอาสัจธรรมที่ใช่มาบอกเราจริงๆอ่ะเด็กอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่า กับสิ่งนี้นะแล้วก็ไม่ตีค่าในราคาที่มันต่ำอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะ สัจธรรมในชีวิตอ่ะมันใช้ไปทุกภพทุกชาติจริงๆมันไม่ใช่แค่ชีวิตชาตินี้อ่ะ เดี๋ยวมองว่าราคาเท่านี้คือมัน เดี๋ยวมองว่ามันถูกไปด้วยซ้ำนะสำหรับการที่เราจะได้ตื่นรู้อะไรแบบนี้เพราะว่าเราต้องเริ่มที่แก่น